สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาอัปเดตพืชผักของเราอีกแล้วนะคะ อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโหค่ะ เห็นไหมเป็นลูกแล้ว ตอนแรกก็ยังเป็นดอกอยู่นี่ก็ดอกก็ยังมีอยู่นะคะ เป็นลูกเต็มต้นแล้วนู่นอะ <laughs> ไวเนาะ ดกแหละ ดู เหมือนจะติดหมดทุกเม็ด เนี่ยดู อันนี้ยังเล็กๆนะ เสียงนกหรือเสียงอะไรเนาะ กระรอก กระรอกด้วยนกด้วย เดี๋ยวนี้เสียงรถแล้ว <laughs> เสียงเหมือนช้างเลย <laughs> ก็จะพาชม ตอนนี้กำลังเป็นมะม่วงหาวมะนาวโหอยู่ เสียงนกเยอะอยู่นะคะ มันเป็นป่าธรรมชาติเนาะ เพราะว่าเสียงนกเยอะก็ร้องกันใหญ่ ยังลูกเล็กๆอยู่เต็มเลย ดู เยอะค่ะเยอะ ดอกก็ยังมีลูกก็มี ตอนนี้ยังเป็นสีขาวๆเนาะเดี๋ยวตอนสีแดงๆคงจะสวยมาก อันนี้ก็ดูความดกไปก่อน แล้วพอสีแดงๆแล้วจะพามาชมแบบสวยๆ นกอะไรเนาะร้องเสียงเหมือนแมวเลย พวงนี้ใหญ่ นะ แมวหรือเปล่าเนาะ นั่นเสียงแมวเหรอ ดูป่ากล้วยของเรา เรามีกล้วยเพิ่มอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็สับปะรด ที่ห่อไว้นี่ก็คือเป็นลูกหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ยังห่อไม่หมด จะพาไปดูลูกดอกสับปะรดคือสวย ตรงนี้เรากินลูกเข้าไปแล้วก็แตกหน่อใหม่เนาะ เสียงเหมือนแมวน่ะ เนี่ย ดอกสับปะรดคือสีม่วงๆนะคะเพื่อนๆ โอ้ยอันนี้ลูกใหญ่แล้ว ห่อเอาไว้นี่ใหญ่แล้ว ยังเล็ก อ๋อ นี่ก็มาห่อเพิ่มแล้ว เห็นไหมอ่ะ ไม่เห็น เสียงนกเยอะนะบ้านเรา ดูเราก็มีก้านจองอยู่นะ ก้านจองก้านจองแล้วนี่น้ำไว้ตักรดกล้วย ไม่ใช่นกหรอกเสียงลูกแมวแน่ๆเลย ใครเอาแมวมาปล่อย ดูกล้วยดูกล้วยของเราสองเครือเลยนะคะเพื่อนๆนั่น กล้วยเล็บมือนางสองเครือค่ะ ค้ำแบบสุดชีวิตกลัวล้ม ก่อนนี้อีกเครือหนึ่งค่ะ เครือนี้เครือใหญ่ <laughs> มีงอนขึ้นด้วย ตรงโน้นสองเครือ ตรงนี้หนึ่งเครือ เล็บมือนางค่ะเพื่อนๆ อุ้ยตรงโน้นกล้วยหอมทองนู่นไกลๆนู่น ใหญ่แล้ว แล้วก็มี ตรงเนี้ยกล้วยไข่ อุ้ยคอหักไปแล้วมั้งนะ <laughs> ออกเครือแล้วค่ะ แต่เหมือนคอหักเลยอะ อันนี้ถั่วฝักยาวนะคะเพื่อนๆ เก็บไปแล้วได้2 กิโลแล้ว <laughs> แต่ยังไม่ได้มาถ่ายคลิปให้ดูเลย คนเก็บก็แอบเก็บ เราก็ทำกับข้าวอยู่ในครัวเนาะ <laughs> เข้ามารดน้ำเขาก็เก็บ เนี่ยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็พาชมพืชผักค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ